วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โตโยต้าสุวรรณภูมินะคะ กับลูกค้าคุณนเรศโคตรุชัย
ครับ
นะคะลูกค้าท่านนี้นะคะได้จองรถกับทางเพจของน้องฟองเบียร์นะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันดีลูกค้ามารับรถก็เลยอยากจะมา อขออนุญาตมาสอบถามความพึงพอใจความประทับใจของลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างกับตั้งแต่วันแรกที่ลูกค้าทักมาจากเพจน้องเบียร์แล้วก็จนมาถึงวันที่รับรถนะคะ
ค่ะ พี่แกแนะนำดีค่ะ สอบถามอะไรมาแกก็แนะนำตลอดอะค่ะ
เซลล์แนะนำดี
ค่ะ <chuckles>
นะคะ
ก็มีการ take care ดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอ่ะอีกรอบหนึ่งค่ะ
อะไรนะคะไม่ได้ยิน
ก็มีการ take care ลูกค้าครับ บริการดีอะครับ
บริการดี take care ลูกค้าดีให้คำแนะนำดีนะคะ
ครับ
ลูกค้าจองรถมาจนถึงวันรับรถเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
ประมาณแค่ สอง วันเองนะคะพี่
ประมาณ
การระบบการผ่อนไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะ
ก็
ก็ดีค่ะ
ภายในรวดเร็ว
เร็วไหม
ภายใน
ภายใน
รวดเร็วครับ
รวดเร็ว
เร็ว
วันเดียวภายในหนึ่งวันรู้
ภายใน
ครับ
ใช่ค่ะ
ผล
ก็ส่งเอกสารครบภายในชั่วโมงเดียวเลยค่ะ รู้ผล
ภายในหนึ่งชั่วโมงทราบผลเลยนะคะ
ใช่
สอบถามเพิ่มเติมนิดนึงวันนี้ลูกค้ามารับรถใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
สองพันหก ค่ะ
สองพันหกร้อย บาท ลูกค้าท่านนี้มารับรถใช้เงินออกรถเพียง สองพันหกร้อย บาทนะคะมีจริงนะคะเราไม่ได้เป็นการโฆษณาอย่างเดียวนะคะวันนี้ลูกค้ามารับรถเอ่อเดี๋ยว น้องฟองเบียร์พา ดูนิดนึงลูกค้ามารับรถรุ่นอะไรคะวันนี้
ตัวนี้เป็น cab รุ่น Entry เกียร์ manual นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ตัว หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแคป
ใช่
เอ็น ที เกียร์ธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจองรถภายในหนึ่งอาทิตย์รับรถค่ะ
โอเค
เพราะว่าลูกค้ามีฤกษ์ทุกวันจันทร์ จองวันจันทร์รับรถวันจันทร์
ตั้งแต่กระบวนการจองจนถึงวันรับรถใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งสัปดาห์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางโตโยต้าสุวรรณภูมิกับทางน้องฟองเบียร์นะคะให้มีโอกาสได้ดูแลแล้วก็บริการนะคะยังไงขอให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ใช้รถ ขับขี่ก็มีแต่รวยๆยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ